ไม่เกิน 500,000 บาทจะไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือว่าไม่เกิน 100,000 บาทจะไม่ได้ก็รีบตกแต่งบัญชีถอนเข้าถอนออกกันใหญ่ กระทรวงการคลังบอกว่ากระทรวงการคลังจะพิจารณาเองโดยไม่บอกประชาชน เพื่อป้องกันการตกแต่งบัญชี ดังนั้นเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ว่าเราคือคนรายได้สูง หรือเราคือคนรายได้ต่ำอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของรัฐเขาแต่ว่าใครจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันต่อนี่เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ที่ผมขอหยุดไว้เท่านี้ กระทรวงการคลังพิจารณา เกษตรกรได้ด้วย แต่เกษตรกรจะโดนตรวจสอบด้วยนะฮะว่าเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้ต่ำหรือเกษตรกรผู้มีรายได้สูงจากบัญชีเงินฝากของเกษตรกรคนนั้น ซึ่งกระทรวงการคลังจะเป็นผู้พิจารณาเช่นเดียวกัน อยากรู้มากเลยแต่ว่าขอโทษเถอะครับทำให้ตายก็ไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้นะฮะและที่ไม่มีสิทธิ์คือใครบ้างครับ ประกันสังคมมาตรา 33 นะฮะพนักงานประจำทั้งหลายนะครับ ลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจ 1 ล้านคนข้าราชการ 3 ล้านคน อาชีพอิสระแต่ดันรายได้สูง ซึ่งสูงก็คือกระทรวงการคลังจะเป็นผู้พิจารณาจากบัญชีเงินฝากของคุณ วงเงินทั้งหมดที่ใช้ตอนนี้ก็คาดว่า 210,000 ล้านบาทประมาณนี้สำหรับคนประมาณ 30 ล้านคน บางก็ว่า 30.1 ล้านคน 30.5 ไม่เกิน 31 ล้านคนเอาประมาณนั้นก็แล้วกันครับ ลงทะเบียนผ่านอะไร ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันในวันที่ 29 มกราคม นั่นก็คือวันศุกร์หน้านะฮะ ลงทะเบียนผ่านแอป อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากข่าวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเพจ Fake News เนี่ยเขาออกมาบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราชนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นข่าวปลอม เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าให้โหลดแอปจริงๆ ที่เป็นแอปของจริงนะเมื่อไหร่ เพราะเขาบอกว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน เอาละครับคุณผู้ชม ย้ำไว้เท่านี้ แต่ว่าวันนี้ขอแอบทิ้งท้ายครับ ทิ้งท้ายด้วยเรื่องของการออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณสุพัฒนพงษ์พงษ์มีเชานะฮะรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรเราไปดูกันฮะ